ห้า อันดับทีมที่ทำประตูจากลูกเตะมุมมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ ถ้าพูดถึงการทำประตูจากลูกเตะมุม มันนั้นก็เป็นในหนึ่งอาวุธสำคัญในการทำประตูเลยครับ และถ้าเราลองเปิดสถิติการทำประตูจากลูกเตะมุมมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในหนึ่งปีปฏิทิน ในหนึ่งปีปฏิทินนะครับไม่ใช่หนึ่งฤดูกาลจะเห็นได้ว่าแต่ละทีมจะใช้ลูกเตะมุมคุ้มค่าขนาดไหน อันดับที่ห้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จากปี สองพันสิบเอ็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคนั้นสามารถทำประตูจากลูกเตะมุมได้ สิบหก ประตู ซึ่งนี่ก็คือยุคที่ใช้ลูกนิ่งได้วางเทคนิคอย่างเป็นระบบ และบอกเลยแหละครับว่ายุคนั้นโหม่งกระจาย อันดับที่สี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี สองพันสิบเอ็ด ผลงานในปี สองพันสิบเอ็ด ของทีมปีศาจแดงก็สามารถทำได้ สิบหก ประตูเหมือนกัน ซึ่งในยุคนั้นเป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งในขอบเขตโทษ และลูกกลางอากาศก็อันตรายมากๆกันเลยทีเดียว อันดับที่สามอาร์เซนอลปี สองพันยี่สิบสี่ ในปีนั้นปืนใหญ่ก็ยิงได้จากลูกเตะมุมได้ถึง สิบหก ประตู และมันก็คือสัญญาณว่าพวกเขาได้เริ่มให้ความสำคัญกับการวางบอลจากมุมธงและก็เริ่มพัฒนาระบบนี้อย่างจริงจังแหละครับ อันดับที่สองร่วม นั่นก็คือลิเวอร์พูลปี สองพันยี่สิบสอง และอาร์เซนอลปี สองพันยี่สิบห้า สามารถทำได้ สิบเจ็ด ประตู ซึ่งในยุคลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลตัวเลขนี้ก็ยืนยันชัดเลยว่าทั้งสองทีมก็มีลูกเตะมุมเป็นหนึ่งในอาวุธเด็ดแถมในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งทีมปืนใหญ่ก็ได้ต่อยอดมาจากปี สองพันยี่สิบสี่ และเป็นการพัฒนาที่ต่อเนื่อง และมีน้ำหนักมากขึ้นในพรีเมียร์ลีกอีกด้วยล่ะครับ อันดับที่หนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบแปด ประตูในปี สองพันสิบสอง ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือครองสถิติสูงสุดจากการทำประตูที่เกิดจากลูกเตะมุม ซึ่งสถิตินี้ก็ยังไม่มีใครสามารถทำลายได้จนถึงปัจจุบันล่ะครับ และถ้าเราพูดถึงอาร์เซนอลในปี สองพันยี่สิบห้า นี่คือปีที่พวกเขากลายเป็นหนึ่งในทีมที่ลูกเตะมุมอันตรายที่สุดในลีก ซึ่งอาร์เซนอลก็สามารถทำประตูได้หลายรูปแบบเลยครับ และทีมนี้ก็เป็นหนึ่งทีมที่สามารถมีประสิทธิภาพในการเตะมุมมากที่สุดเลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอะไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ